ศูนย์ค่ะ รถยี่สิบสามจุดยี่สิบสาม หนึ่งกไก่สสลาแปดเก้าสี่สองกับขวาครูดบาท้ายครูด หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามร้อยกิโลนะคะ เชิญชมก่อนได้เลย
ถัดมาค่ะร้อยสิบเก้าตามบริการเลย honda pcx หนึ่งหกศูนย์ค่ะรถยี่สิบสามสามกับขวาครูดมาท้ายครูด คุณลูกค้าค่ะเมื่อสักครู่นะคะคุณลูกค้า ก็คือโฆษกเห็นที่ลานก่อนก็เลยขานที่ลานก่อนนะคะ โฆษกเห็นที่ลานก่อนก็เลยขานนะคะที่ลานก่อนโฆษกไม่ทราบราคาที่ลูกค้าฝากมานะคะต้องเรียนแจ้งอย่างนี้ก่อนเลยนะคะตามกระบวนการการทำงานและโฆษกไม่ทราบนะคะว่าลูกค้าฝากราคามาเท่าไหร่ ต้องเรียนแจ้งอย่างนี้ก่อนเลยนะคะ ค่ะแต่หนูไม่ทราบราคาค่ะว่าลูกค้าฝากเท่าไหร่ต้องขออภัยด้วยนะคะขานตามหน้าลานเลยเห็นหน้าลานก็ขานหน้าลานเห็นออนไลน์ก็ขานออนไลน์นะคะ ทราบแค่ว่ามีป้ายค่ะแต่ไม่ได้ทราบราคาที่ลูกค้าฝากมานะคะว่าลูกค้าฝากเท่าไหร่ต้องขออภัยจริงๆนะคะแล้วก็ได้เรียนแจ้งให้ลูกค้ากดต่อแล้วนะคะหากสู้ต่อ นะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะคุณลูกค้าร้อยสิบเก้า Honda PCX หนึ่งหกศูนย์รถยี่สิบสามสามราคาอยู่ที่ห้าหมื่นเจ็ดพันบาท เชิญได้ ห้าหมื่นเจ็ดซื้อได้เปิดราคาได้หนึ่งท่านที่ร้านขอบคุณมากค่ะเปิดราคาขึ้นมาสู้ต่อไปต่อจะได้ห้าหมื่นเจ็ดบาทระเบียนห้าหมื่นแปดไปต่อไหมคะไปต่อไปต่อจะได้ห้าหมื่นแปดลูกค้าแล้วสู้ต่อยกได้ค่ะห้าหมื่นแปดไปต่อไหมคะสู้หน่อยคุณลูกค้าวิ่งราคาหน่อยค่ะห้าหมื่นแปดราคาตอนนี้ไปต่อไปต่อจะได้ห้าหมื่นแปดสู้ต่อยกได้ค่ะห้าหมื่นแปดเก้าพันไหมคะสู้ต่อไปได้ห้าหมื่นเก้าพันราคาเปลี่ยนค่ะห้าหมื่นเก้าหกหมื่นราคาสู้สู้ต่อไปได้หกหมื่นบาทราคาตอนนี้ไปต่อไปต่อจะได้หกหมื่นบาทลูกค้าแล้วสู้ต่อไปจะได้ค่ะหนึ่งพันราคาสู้สู้ต่อไปจะได้หกหมื่นหนึ่งพันลูกค้าไปต่อไหมคะสองพันไหมคะสองพันราคาเปลี่ยนค่ะหกหมื่นสองราคาตอนนี้ไปต่อไปต่อจะได้หกหมื่นสองพันสามพันราคาสู้ต่อไปต่อได้ค่ะหกหมื่นสามพันบาทเป็นราคานี้สิบราคาเปลี่ยนหกหมื่นสี่ห้าพันราคาหกหมื่นห้าพันประมูลค่ะหกหมื่นห้าพันประมูลสู้ต่อไปต่อจะได้หกหมื่นห้าพันลูกค้าในร้านสู้ต่อไปต่อได้ค่ะหกพันไปต่อร้านสู้ต่อยกได้หกหมื่นหกเจ็ดพันราคาสู้ต่อไปเชิญได้ค่ะหกหมื่นเจ็ดพันลูกค้าไปต่อไหมคะไปต่อไปต่อได้หกหมื่นเจ็ดพันลูกค้าในร้านค่ะหกหมื่นเจ็ดพันบาทลูกค้าในร้านหกหมื่นเจ็ดพันนับหนึ่งแปดพันราคาเปลี่ยนสู้ต่อยกได้หกหมื่นแปดเก้าพันราคาเปลี่ยนหกหมื่นเก้าไปต่อค่ะหกหมื่นเก้าพันบาทในร้านประมูลหกหมื่นเก้าพันนับหนึ่ง
เปลี่ยน เปลี่ยน นับหนึ่ง เปลี่ยน นับหนึ่ง
หกหมื่นเก้าพันนับสองส่วนในมาคนนี้เชิญได้สู้ต่อไปต่อเชิญได้หกหมื่นเก้าเราประมูลสู้ต่อไหมคะแต่อีกสมัยได้กดใหม่นะไปต่อเรบิดาเจ็ดหมื่นออนไลน์สู้มาราคาเจ็ดหมื่นเจ็ดหมื่นเจ็ดหมื่นบาทนับหนึ่ง
นับสอง นับหนึ่ง
เจ็ดหมื่นบาทนับสองอีกสมัยท่านนายกได้เจ็ดหมื่นบาทหมายเลขสามศูนย์สามเก้าไปต่อไหมคะสู้ต่อยกได้ไปต่อเรบิดนะคะเจ็ดหมื่นบาทออนไลน์นับ
นับสอง
สามไปค่ะ
เจ็ดหมื่นที่ออนไลน์สามศูนย์สามศูนย์เก้า สามศูนย์สามศูนย์เก้าประมูลได้ในราคาเจ็ดหมื่นบาท ขอบคุณนะคะ ถัดมา